แล้ว
นี่เราอยู่กันที่ตลาดเย็นนิบงบารูนะครับ เป็นตลาดที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ว่าแต่เปิดเมื่อไหร่อ่ะ อ๋อ ตรงนู้นมีป้ายนี่นะ นี่ครับ เพิ่งเปิด เพิ่งเปิดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเองครับ มีทั้งลำไยก๋วยจั๊บ ลูกชิ้นปลาท่องโกปลาทิพย์กุ้งทิพย์ซูชิ ผักครัวกล้วยนมสด ส้มตำ ลูกชิ้น น้ำถุง โรตี ไก่ทอด กระโปะลาบ หมดแล้ว ข้าวไข่เจียว ไก่ย่าง ใครที่สนใจอยากจะมานะครับ มากันได้เลยนะครับ มาลองชิม คืองี้นะครับกะ ถ้าผมอ้าปากกะพูดได้ ถ้าผมหุบ กะต้องหยุดพูด แล้วก็หยุดเดิน
ได้ค่ะตลาดเย็นนิบงบารูนะคะ ตั้งอยู่ที่นิบงบารูค่ะ อยู่ตรงข้ามน้ำแข็งเจริญสินนะคะ ถ้าจะมาเนี่ยก็คือเลยปตทแล้วก็ขี่ตรงไปขี่ ขี่ตรงมาเลยค่ะ เสร็จทีนี้ก็ยูเทิร์นที่หน้าสวนส้มการยางนะคะ แล้วก็ก็จะเจออ่ะ